ท่านต่อไปครับ
ครับ
ไอ้ยิ่งรักเหรอ
พบ พ่อบอกให้ยิ่งรักพ่อไปนอนบนรถตู้ก่อนเลย สามยิ่งรักก็ยังไม่ได้ขึ้นสักทีเลย เพราะถือไม้สามรอบแล้ว
เออ
โหชักชักชักเข้าชักออกอยู่นั่นเอง
เรื่อง
เสียงปรบมือดังๆต้อนรับช่อแก้วเสียงสวรรค์ครับ
ชอบแก้วชอบแก้ว
ตอนนี้ได้7 เดือนครึ่งเลยครับยิ่งรักใกล้คลอดนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ช่อแก้วนะคะจะมาร้องเพลงในบทเพลงล่องเรือหารักค่ะเพื่อร้องให้พ่อยอดรักฟังแล้ววันนี้มางานของพ่อยอดรัก
น้องครับขออนุญาตเปิด sound หรือร้องสดจ๊ะ
ร้องกับดนตรี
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 ร้องสด
จ้ะ
แล้วร้องกับดนตรีจะร้องกับนักดนตรี
ไม่รู้คีย์ไหนก็ไม่รู้ คีย์จะหน่วยหรือเปล่า
หนูมาต่อคีย์
มีงี้ด้วย
หนูมาต่อคีย์กับมือกลองที่ลงมาเทียบกับกลองเลย
ยิ่งรัก เดี๋ยว
อย่างไรแล้วนักร้องที่จะร้องนะครับรบกวนแจ้งนักดนตรีก่อนด้วยนะครับด้วยความเคารพนะครับแจ้งนักดนตรีก่อน นะครับ อ่ะ โอเคครับฟังกันเลยฮะช่อแก้วเสียงสวรรค์ กันนะจ๊ะ